สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนกเหมือนเช่นเคยในแบ ko อก s c h o ู l รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปติดตามทุกๆเรื่องราวการศึกษาและการเรียนรู้ที่หลากหลายของน้องๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนั่นเองครับคุณผู้ชมครับโครงการพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่จะมาเปิดโอกาสให้น้องนักเรียนและเยาวชนทุกคน ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครได้มีโอกาสในการพัฒนาฝึกฝนทักษะทางด้านดนตรีของพวกเขาเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมครับในการศึกษาต่อเกี่ยวกับดนตรีในระดับที่สูงขึ้นอีกทั้งนะครับยังเป็นการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนทุกคนนะครับได้มีสุนทรีภาพมีอารมณ์ที่ดีนะครับและมีสมาธิใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับดังนั้นจะเห็นได้เลยนะครับว่าปัจจุบันนี้การเรียนดนตรีนั้นมีความสําคัญเป็นอย่างมากครับเพราะว่าดนตรีสามารถที่จะสร้างคนได้เด็กๆคนไหนนะครับหรือว่าเยาวชนคนไหนที่ได้เรียนดนตรี พวกเขาก็จะมีโอกาสในการพัฒนาบุคลิกภาพมีรสนิยมอารมณ์ที่ดีและที่สําคัญมีระเบียบวินยัยและมีสมาธิครับดังนั้นเด็กๆนะครับก็จะได้รับประโยชน์จากการเรียนดนตรีซึ่งพวกเขานนั้นสามารถนำเอาประโยชน์เหล่านี้ครับไปพัฒนาตัวเองต่อในการก้าวเข้าสู่การเป็นนักดนตรีอาชีพต่อไปในอนาคตนั่นเองครับและวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามโครงการดีๆเกี่ยวกับดนตรีที่โรงเรียนไหนเดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับ แล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กับผู้อำนวยการประมวลก้อนสันทัศนะครับผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนซอยแอนเน็กกาญจนาพิเศษ2นั่นเองครับสวัสดีครับผอครับครับผอครับหลังจากที่ทางโรงเรียนนะครับได้รับเอาโครงการ Music for all เข้ามาในโรงเรียนเนี่ยนะครับทางโรงเรียนมีการนําเอาโครงการนี้มาบูรณาการมาสู่การเรียนการสอนให้กับเด็กๆอย่างไงบ้างครับหลังจากโรงเรียนได้รับเครื่องดนตรีมานะครับแล้วก็เปิดรับสมัครนักเรียนที่มีความสนใจ แล้วก็ได้ฝึกซ้อมมาตลอดตั้งแต่ได้รับเครื่องดนตรีมาแล้วก็คุณครูได้พาเด็กๆไปไปไปร่วมงานครับยูสิกฟอร์ที่ท่าพระจันทร์มาแล้วก็ได้จัดที่โรงเรียนบ้างแล้วก็โครงการที่เราจะต่อยอดในอนาคตก็คือว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนเรียนร่วมครับมีเด็กพิเศษอยู่คิดว่าจะใช้ดนตรีเป็นเป็นตัวช่วยในการที่จะนําเด็ก พวกนี้เข้ามาเรียนรู้เข้ามาสัมผัสเพื่อที่จะกล่อมเขาจิตใจเขาครับผมตอนนี้อยู่ในระหว่างที่จะกําลังคัดเลือกนักเรียนให้เหมาะกับประเภทดนตรีครับผมที่เขาจะที่ที่เขาจะสามารถเรียนรู้ได้ครับก็เหมือนกับเอาดนตรีมาเป็นสื่ออีกสื่อหนึ่งในการฝึกให้พวกเขามีสมาธิมากยิ่งขึ้นนะครับผมดีมากเลยครับพ่อครับ ครับอันนี้เป็นโครงการที่จะต่อยอดขึ้นมานะครับแล้วปัจจุบันนี้ได้มีการต่อยอดเกี่ยวกับโครงการ Music for All ให้กับเด็กปกติยังไงบ้างครับเด็กปกติก็จะมีชมรมทุกวันศุกร์เราจะมีชมรมอยู่ครับแล้วก็ตอนเย็นใครที่มีเวลาว่างผู้ปกครองให้การสนับสนุนคุณครูเขาเจะเสียสลหับเวลาครบผมวันเสาร์อาทิตย์ด้วยหลังเลิกเรียนนะครับก็คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทําให้เด็กๆใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์ด้วยผลตอบรับจากผู้ปกครองเป็นไงบ้างครับ ผู้ปกครองก็ให้ความสนใจนะครับให้ความสนใจมากเพราะว่าเด็กที่นี่ค่อนข้างจะมีความพร้อมถ้าเทียบกับโรงเรียนที่อยู่ในเขตเดียวกันความพร้อมอย่างเช่นว่าสามารถที่จะมีเครื่องดนตรีให้กับลูกๆตัวเองได้ที่บ้านครับผมพอซ้อมที่โรงเรียนเสร็จก็กลับไปซ้อมที่บ้านก็ส่งเสริมต่อที่บ้านคือการเล่นดนตรีจริงๆมันต้องต่อเนื่องนะต้องใช้บ่อยๆต้องฝึกบ่อยๆถึงจะเก่งถึงจะชํานาญสําหรับในส่วนของทางกรุงเทพมหานครนะครับได้เข้ามามีส่วนช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนอะไรบ้างครับ ก็ให้เครื่องดนตรีนะครับแล้วก็มีงบซ่อมเครื่องดนตรีให้ครับผมครับแล้วก็ติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตให้ครับผมแต่ผมก็สนใจบางวันผมก็ยังไปซ่อมกับเด็กๆอ๋อครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูการแสดงของน้องๆนักเรียนกันซึ่งได้ข่าวว่าพอร่วมแสดงกับน้องๆด้วยเหระฮะได้ได้เลยจริงๆนะครับจริงอ่ะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพอพาผมกับคุณผู้ชมไปดูน้องๆทําการแสดงร่วมกับพอนะครับได้ได้ครับไปดูกันครับคุณผู้ชมครับ สาวเชียงใหม่กับเจ้าโหเพาะมากเลยนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับน้องเอิร์ธนะครับแล้วก็น้องนินครับสวัสดีทั้งสองคนเลยนะครับโหเพาะมากเลยอ่ะเมื่อตะกี้ก็เข้าไปดูการแสดงนะที่เล่นร่วมกับพอเก่งมากเลยตบมือให้เลยนะทุกคนเลยครับผมอ่าถามก่อนเลยนะครับคาถามแรกทำไมถึงชอบเล่นดนตรีครับอ่ะพี่พี่นินห่อนก็คือดนตรีมันทําให้เรามีความสนุกสดชื่นแล้วก็ทําให้เราสามัคคีและมีวินัยเพิ่มขึ้นครับอ่าน้องเอิร์ธครับ ทำให้เรามีสมาธิค่ะแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะอย่างเช่นอย่างนี้ค่ะถ้าเกิดเราไม่มีสมาธิเราก็จะเปลี่ยนคอร์ดไม่ทันนะคะอ๋อเพราะฉะนั้นก็คือดนตรีเนี่ยฝึกให้เรามีสมาธิแล้วหลังจากที่เรามีสมาธิกับการเรียนดนตรีเนี่ยได้เอาสมาธิตรงนี้ไปปรับใช้ในการเรียน,น,นไหมได้ค่ะยังไงครับอ่ะก็คือเวลาเราเรียนเราเราไม่ควรคุยกับเพื่อนเราต้องใช้สมาธิฟังครูฟังเรียนเพื่อเราจะได้ทาให้พ่อแม่ดีใจที่เราสอบได้ที่ดีๆค่ะเอาเลยจ้ะ ก็เช่นกันกับพี่นินนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเรามีสมาธินะคะเราก็จะถูกถ้าเกิดเราหันไปคุยกับเพื่อนหันกลัมมาถ้าเกิดเวลาหมดเราก็ไม่เสร็จนะพูดถึงโครงการดีๆนั่นก็คือโครงการพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีของนักเรียนโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครรู้สึกยังไงบ้างครับที่มีโครงการนี้เข้ามาในโรงเรียนของเราอ่านน้องเลิศ ขอบคุณกรุงเทพมหานครนะคะที่มีโครงการนี้แล้วก็มีเครื่องดนตรีให้เราเล่นนะคะอ๋อก็คือก่อนหน้านี้คืออุปกรณ์ดนตรีเครื่องดนตรีในโรงเรียนอาจจะมีน้อยพอมีโครงการเข้ามาตอนนี้อุปกรณ์เต็มห้องเลยนะที่เข้าไปดูเมื่อสักพู่นี้เป็นไงครับท้องนินครับขอขอบคุณกรุงเทพมหานครที่ให้เราได้มีเครื่องดนตรีเยอะๆให้เราได้ซ้อมดนตรีมีความสุขกับเพื่อนๆทั้งหลายครับครับผมพูดถึงผลงานกันบ้าง เคยไปแข่งหรือว่าไปประกวดที่ไหนยังไงไหมเคยค่ะเเยไปเคยไปแข่งที่มากรมยานยนต์เมืองทองครับครับผมที่ KPN ครับอ๋ออ่ะก็เช่นกันนะคะเข้าไปด้วยกันอ๋องานเดียวกันมากรมยานยนที่เมืองทองธานีอยู่คนเยอะเลยนะงานนั้นน่ะคนเป็นมือเลยนะแล้วไปทําอะไรครับไปทำอะไรไปลองประสาเสียงโอ้โหนี่ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นต่เต้นทุกวันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะตอนนี้ก็ตื่นเต้นใช่ป่ะอ่ะพูดถึงประโยชน์กันบ้าน ประโยชน์ที่คิดว่าเราได้จากการเล่นดนตรีคืออะไรครับน้องเอ,อิร์กก็ทําให้เรามีสมาธิมากขึ้นแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือค่ะอืมก็คือตอนนี้ก็คือประโยชน์ที่ได้คือทําให้นิ่งขึ้นแล้วก็เรียนหนังสือได้เก่งขึ้นอ่ะคือ,อทำให้เรารมีวินยัยแล้วก็ทําคือต้อง พร้อมเพียงกันครับแล้วก็ปลุกเรื่องความสามัคคีครับสามัคคีครับเอาละครับแหมวันนี้นะครับขอบคุณน้องนินนะครับแล้วก็น้องเอิ์กมากๆเลยนะครับที่มาพูดคุยกับพี่นะทำให้พี่ได้เห็นว่าไอ้พวกเรามีความสุขจริงๆกับการได้ได้ดนตรีเชื่อเลยเนี่ยมองจากสายตามองจากการคุยเนี่ยนะขอบคุณทั้งสองคนเลยนะครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับ เด็กๆจะเก่งได้แบบนี้นะครับแน่นอนครับว่าพวกเขาจะต้องมีคุณครูคนเก่งครับที่จะคอยถ่ายทอดดูแลแล้วก็พัฒนาทักษะทางด้านดนตรีให้กับพวกเขาครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าคุณครูคนเก่งของที่นี่จะมีเทคนิคมีวิธีการอย่างไรนะครับในการปั้นเด็กนะครับให้เก่งได้ขนาดนี้เดี๋ยวไปพบเจอกับคุณครูกันเลยครับคุณผู้ชมครับข้างๆผมนะครับคือคุณครูจฉียววันนะครับซึ่งจะคอยดูแลนะครับแล้วก็ถ่ายทอดทักษะ ทางด้านดนตรีให้กับน้อง,น,องนักเรียนที่นี่นั่นเองครับสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะ <ผม S 2> ครับคุณรู uh ชวีวันครับพูดถึงดนตรีเนี่ยนะครับคือผมจะนึกถึงสไตล์ของดนตรีที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทยดนตรีสากลน,นะฮะแล้วก็ยังมีแยกไปเป็นอะคูสติกเป็นร็อกเป็นพ็อปหลากหลายมากมายเลยนะครับรวมถึงอ,อุปกรณ์ดนตรีก็มีเยอะแยะมากมายเลยค,คุณกู uh ้ชวิวันมีวิธีการนะครับหรือว่าเทคนิคในการสอนดนตรีให้กับเด็กอย่างไรครับก็เทคนิคนะคะก็คือเราจะสอนให้เด็กรักก่อน ต้องเริ่มจากใจก่อนต้องเริ่มจากใจเพราะว่าเด็กถ้าเกิดสมมุติว่าทุกคนเนี่ยเขามีใจรักปุ๊บเนี่ยเขาจะทําอะไรได้โดยที่แบบประสบความสําเร็จได้ค่อนข้างง่ายค่ะมีความอดทนมีความพยายามแล้วก็การเรียนดนตรีนี่ทําให้เราฝึกหลายอย่างนะคะฝึกความอดทนฝึกสมาธิฝึกทักษะหลายๆอย่างการเข้าสังคมการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็ สัมมาคารวะการนอบน้อมถ่อมตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องที่เน้นเลยก็คือในเรื่องของความสามัคคีเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะสอนว่าในวงดนตรีเนี่ยเรามีหน้าที่เท่ากันนะคือไม่มีใครสําคัญกว่าใครทุกคนมีความสําคัญหมดอะไรอย่างเงี้ยครับครับแล้วผลตอบรับจากเด็กๆเป็นยังไงบ้างครับดีนะคะเขามีความรู้สึกว่าเขารักเขารักที่จะมาเรียนแล้วก็เขาจะมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงมากๆจนบางครั้งเรามีความรู้สึกว่า โอ้ยเราก็ปลื้มใจที่แบบว่าเขารับผิดชอบมากขนาดนี้ไปท้ายนะครับอยากให้คุณผูชบิวันพูดกับผู้ปกครองนะครับที่ดูรายการอยู่ตอนนี้ซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้เด็กๆหันมาสนใจเล่นดนตรีเยอะขึ้นผู้ปกครองบางคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ลูกจะเสียการเรียนไหมลูกแอบไปร้องเพลงไปดีกีตาร์แต่จริงๆแล้วประโยชน์ของการเล่นดนตรีที่เด็กจะได้คืออะไรครับเชิญครับอยากจะฝากบอกผู้ปกครองนะคะเรื่องการเรียนดนตรีในปัจจุบันนะคะตอนนี้เนี่ย ดนตรีเนี่ยเป็นสิ่งที่ทําให้เด็กเนี่ยเขาเกิดสมาธิแล้วก็สร้างความสมามัคคีนะคะแล้วก็ทําให้เขาเนี่ยมีความคิด เป็นตัวของเขาเองบางคนจะมองว่าดนตรีเป็นเรื่องไร้สาระแต่จริงๆเราไม่ใช่นะคะเราจะพบว่าเราจะได้ประโยชน์หลายอย่างเลยคะ่ะจากการเล่นดนตรีก็อยากจะฝากนะคะว่าถ้าเด็กๆคนไหนนะคะที่มีใจรักในเสียงดนตรีนะคะอยากให้ท่านผู้ปกครองทุกท่านหรือว่าโรงเรียนหรือว่าหน่วยงานต่างๆให้การสนับสนุนนะคะแล้วจะทําให้เขาเนี่ยมีความสุขนะคะถ้าใจรักมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีค่ะ ครับผมวันนี้นะครับขอบคุณคุณครูี่ยพันมากมากเลยนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้พาคุณผู้ชมมาติดตามดูการเรียนการสอนนะครับแล้วก็มาเห็นความสามารถของน้องๆนักเรียนที่นี่ขอบคุณมากเลยครับคุณผู้ชมครับเราก็ได้รับทราบนะครับวิธีการสอนกันไปแล้วนะครับรวมถึงการแสดงของเด็กๆนะครับที่แสดงให้เราได้เห็นที่จบไปแล้วนะครับเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้เป็นอย่างดีครับว่าดนตรีนั้นสามารถสร้างคนได้นะครับและที่สําคัญเด็กๆเหล่านี้ก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงครับ คุณผู้ชมครับกรุงเทพมหานครของเรานั้นนะครับมุ่งมั่นในการส่งเสริมและพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีให้กับน,น้องนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครทุกคนอย่างเท่าเทียมกันครับเพื่อให้เด็กๆนั้นได้มีโอกาสในการเรียนในการเล่นดนตรีทําในสิ่งที่พวกเขารัก เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางครับว่าการเรียนดนตรีนั้นมีความสําคัญไม่แพ้การเรียนในรายวิชา Weird อื่นๆเลยครับโดยทางกรุงเทพมหานครนะครับได้จัดส่งบุคลากร,ร,กรที่มีความรู้มีความสามารถทางด้านดนตรีไปทําการเรียนการสอนให้กับน้องๆนักเรียนนะครับรวมถึงอุปกรณ์ดนตรีต่างๆท,งที่มีความจําเป็นครับเพื่อให้เด็กๆนั้นได้เรียนดนตรีอย่างมีความสุขและนี่แหละครับคือสิ่งที่ยืนยันได้ว่าเด็กๆนั้นนะครับเขาจะมีความสุขจากการเล่นดนตรีและสาม,มารถนาเอาประโยชน์ที่ได้จากการเรียนดนตรีครับไปปรับใช้ในชีวิตประจําวันไป พัฒนาทักษะของตัวเองในด้านอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นทักษะการเล่นดนตรีหรือว่าสมาธิที่พวกเขาได้รับจากการเรียนดนตรีนั่นเองครับและทั้งหมดนี้ถือได้ว่าเป็นก้าวสำคัญนะครับในการสร้างนักดนตรีมืออาชีพในอนาคตครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าต้องกลับมาติดตามกันว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับโครงการดีๆโครงการใดของน้องๆน,น,นักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้